สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของซีรีส์ The English for Business and Front Office Staff กับผมรักครับ
และแอนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์และเทคนิคต่างๆ จากสถานการณ์ VIP Check-in กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาสรุปและตกผลึกกันค่ะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ทั้งสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้น
ใช่เลยครับคุณแอน เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการที่เราเข้าใจว่าเราได้อะไรจากบทเรียนนั้นจริง ๆ แล้ว แล้วเราจะเอาอะไรไปใช้ในการทำงาน หรือดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ
แอนอยากจะแบ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้ออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นบทสนทนาระหว่างพนักงานหน้า front กับลูกค้า VIP ในรูปแบบ black and white หรือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนบนหน้ากระดาษค่ะ
Black and white หมายถึงพวกคำศัพท์และความหมายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือการที่เราได้รู้ว่าคำว่า pleasure แปลว่าความยินดี details คือรายละเอียด available คือว่างหรือมีอยู่ complimentary คือของสมนาคุณ และ upgrade คือการยกระดับ นี่คือความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องมีค่ะ
เหมือนการมีวัตถุดิบดีๆ เตรียมไว้ทำอาหารเลยนะครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่ส่วนที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือส่วนที่เป็นการออกเสียง หรือ the sound ค่ะ นี่คือส่วนที่จะเปลี่ยนวัตถุดิบธรรมดา ให้กลายเป็นอาหารระดับภัตตาคารหรู
ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ หมายความว่าแค่รู้ศัพท์ยังไม่พอ แต่ต้องปรุงเสียงให้เป็นด้วย
ใช่เลยค่ะคุณรัก สิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่ลึกที่สุด คือวิธีคิดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ที่ไม่ใช่ภาษาเชิงวรรณยุกต์แบบภาษาไทย แต่เป็นภาษาที่เน้นจังหวะหนักเบา stress timed language นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญที่สุดค่ะ
จริงครับ พอผมเข้าใจเรื่องนี้ ผมก็เริ่มฟังดนตรีในภาษาอังกฤษออก ผมรู้ว่า available ต้องมีจังหวะเบา หนัก เบาเบาหรือ upgrade ที่เป็นคำนาม เสียงจะต่างจาก upgrade ที่เป็นคำกริยา
ยอดเยี่ยมค่ะ และนอกจากการเน้นเสียงแล้ว เรายังได้เรียนรู้การออกเสียงพยัญชนะที่เป็นจุดอ่อนของคนไทย เช่น เสียง z ท้ายคำ details ที่ต้องก้องไม่ใช่เสียง s หรือเสียงที่หายไป เสียง v ในคำ available ที่ต้องใช้ฟันบนแตะริมฝีปากล่าง ไม่ใช่เสียงวอแหวน และเสียง j ที่นุ่มนวลในคำ pleasure ไม่ใช่เสียงชอหรือจอที่แข็งกระด้างค่ะ
สรุปก็คือ บทเรียนนี้สอนให้ผมเห็นว่า สิ่งที่พูด what you say สำคัญ แต่วิธีที่คุณพูด how you say it คือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง และยกระดับการบริการของเราให้เป็นเลิศได้อย่างแท้จริงครับ
เมื่อเราเข้าใจแก่นของบทเรียนแล้วก็ถึงเวลาทดสอบความรู้กันสักหน่อยค่ะ แอนได้เตรียมแบบทดสอบมา 5 ข้อ เพื่อให้ทุกท่านได้ทบทวนไปพร้อมๆกัน
มาเลยครับ ท่านผู้ชมทางบ้านลองตอบไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่ 1 ครับ แขกแจ้งว่า แอร์ในห้องไม่เย็นพอ หลังจากส่งช่างไปแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องการมอบเค้กให้แขกเพื่อเป็นการขอโทษ ควรใช้ประโยคใด เพื่อให้ของขวัญชิ้นนี้ดูพิเศษและจริงใจที่สุด ก Please accept this free cake. ข This is a no charge cake for you. ค Please accept this complimentary cake as our apology. ง We have an available cake for you.
คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ค เพราะคำว่า complimentary ให้ความรู้สึกเป็นของสัมมนาคุณ หรือของขวัญแสดงความใส่ใจ ซึ่งมีความหมายลึกซึ้ง และดูหรูกว่าคำว่า free ที่แปลว่าของฟรีตรงๆ ค่ะ
ข้อที่ 2 ครับ ข้อใดคือการออกเสียงคำว่า upgrade ในฐานะคำกริยาได้อย่างถูกต้องกอไก่ upgrade ขอไข่ upgrade คอควาย เน้นเสียงเท่ากันทั้งสองพยางค์งองู ออกเสียงแค่พยางค์เดียว
คำตอบคือข้อขอ อัปเกรดค่ะ จำหลักการง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นการกระทำจะอัปเกรดให้เน้นเสียงที่พยางค์หลัง แต่ถ้าเป็นสิ่งของการอัปเกรด ให้เน้นเสียงที่พยางค์หน้าค่ะ อัปเกรด
ข้อที่ 3 ครับ การออกเสียงท้ายคำของ details ที่ถูกต้องซึ่งสะท้อนความใส่ใจในรายละเอียด ควรเป็นอย่างไร ก ไม่ออกเสียงท้ายคำเลย detail ข ออกเสียงเป็นเสียง s แบบไม่มีเสียงก้อง details ค ออกเสียงเป็นเสียงทอ detailed ง ออกเสียงเป็นเสียงซอ แบบมีเสียงก้องในลำคอ details
คำตอบที่ชัดเจนที่สุดคือข้องอ เสียงซอ เป็นเสียงก้อง การออกเสียงนี้ให้ถูกต้องแสดงถึงความแม่นยำ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของงานบริการระดับพรีเมียม และเป็นจุดที่คนไทยมักจะพลาดโดยการเปลี่ยนเป็นเสียงไม่ก้อง devoicing ค่ะ
ข้อที่ 4 ครับ อะไรคือความแตกต่างพื้นฐานที่สุด ระหว่างจังหวะของภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่ส่งผลต่อการออกเสียงโดยรวม ก ภาษาอังกฤษมีพยัญชนะควบกล้ำเยอะกว่า ข ภาษาอังกฤษเป็นภาษาเน้นจังหวะหนักเบา ส่วนภาษาไทยเป็นภาษาเชิงวรรณยุกต์ ง ภาษาไทยมีสระเสียงสั้นยาว แต่ภาษาอังกฤษไม่มี ง ภาษาอังกฤษมีคำพ้องเสียงมากกว่า
คำตอบคือข้อขอค่ะ การเข้าใจว่า ภาษาอังกฤษใช้ความหนักเบาของพยางค์ในการสร้างทำนองของภาษา คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกให้เราออกเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นที่เข้าใจของเจ้าของภาษาค่ะ
และข้อสุดท้ายครับ ในการออกเสียง v ในคำว่า available ให้ถูกต้องควรจัดวางอวัยวะในปากอย่างไร ก ทำปากจู๋แล้วปล่อยลมออกมา ข เม้มริมฝีปากบนและล่างเข้าหากัน ค ใช้ฟันบนแตะที่ริมฝีปากล่างเบาๆ แล้วเปล่งเสียงให้สั่น ง ใช้ปลายลิ้นแตะที่ฟันหน้า
คำตอบคือ ข้อคอใช้ฟันบนแตะที่ริมฝีปากล่างเบาๆค่ะ นี่คือเสียงที่ไม่มีในภาษาไทย และมักถูกแทนที่ด้วยเสียง W ซึ่งเป็นเสียงวอลแหวนในภาษาไทยนั่นเองค่ะ การฝึกฝนจุดนี้จะช่วยให้การออกเสียงของเราชัดเจนและน่าเชื่อถือขึ้นมากค่ะ